เราก็จะเอาแป้งที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปเลย เคล็ดลับดีๆแบบนี้ลองไปทำดูนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะง่ายกว่าที่เราจะหมักแบบว่าผสมแป้งแฉะๆนะคะ อันนี้แบบง่ายมาก เราจะเริ่มต้นจากการเตรียมแป้งก่อนเลยนะคะ เจ๊ปานไม่มีแป้งทอดกรอบ ใช้แป้งสาลีก็ได้ค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ผงปรุงรส ทีนี้ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ารสกันนะคะ เจ๊ปานก็เปิดแก๊สตั้งกระทะใส่น้ำมันจนร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปเลย เกลี่ยแป้งก่อนนะคะ แล้วเอาเนื้อสัตว์ที่เราจะทอดใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวแป้งเนี่ยเขาก็จะไปจับเกาะอยู่ที่เนื้อสัตว์นะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาหมัก อันนี้เป็นวิธีที่แบบสะดวกมากๆ น้ำมันไม่กระเด็นด้วยค่ะ ตอนนี้ก็โอ้โห ดูเนื้อหมูสิคะ มันเคลือบด้วยแป้งที่เราใส่ลงไป ตอนนี้กรอบมาก แล้วก็ไม่ ติดกระทะ แล้วก็เป็นแผ่นสวยงามน่ากินด้วยค่ะ ไม่ติดเป็นก้อนๆแบบที่เขาทอดๆกันนะคะ สุกแล้วก็เอายกขึ้นได้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิ สีสันน่าทานมากๆ แล้วก็เป็นแผ่นกรอบ